สุโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข วันนี้วันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดนุ่งสบงทรงจีวรให้เรียบร้อยเป็นปริมณฑลเพื่อที่จะได้ลงไปฉลองศรัทธา พุทธศาสนิกชนผู้มาทำบุญเนื่องในวันพระวันนี้ เป็นประเพณีที่ชาวพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันปฏิบัติมาตั้งแต่ครั้งโบราณโบราณ เมื่อถึงวันธรรมสวนะก็ได้พากันเข้าวัดปฏิบัติธรรมเพื่อชำระจิตใจให้ผ่องใส จิตใจให้เบิกบานฤกษ์ยามงามดีวันนี้ศรัทธาญาติโยมใกล้ไกลได้ตื่นตั้งแต่เช้า พาลูกพาหลานพาครอบครัวและพาตนเองที่มีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลมาทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณรผู้อยู่จำพรรษาณวัดบัวขวัญพระอารามหลวงพร้อมกันนี้ยังมีน้องๆจากโรงเรียนวัดบัวขวัญมีทัพราชบำรุงนำโดยคณะคุณครูได้พาเด็กๆเข้าวัดเพื่อเป็นการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีและเป็นการขัดเกลาจิตใจให้เบิกบานให้แจ่มใสเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ตนเองและวาระโอกาสนี้ขออนุโมทนาในกุศลและเจตนาของศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน